ผนเกมรับแน่นของอาร์เซน่อลเจอเกมรับมืออย่างชาญฉลาดของลิเวอร์พูล เกมบิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซน่อลมันคือหมากที่เล่นกันอย่างรอบคอบสุดๆ ปืนใหญ่มาแบบเน้นกลางสนามอัดแน่น เล่นเป็น สาม ในแดนกลาง เพื่อกดให้หงส์แดง เสียเปรียบเรื่องจำนวนคน ซึ่งมันก็ได้ผลอยู่บ้าง เพราะเฟอร์เรียนวิลส์ต้องถอยต่ำลงมาช่วยเกมทำให้หายไปจากจุดอันตรายช่วงหนึ่งของเกม ฝั่งลิเวอร์พูลเองการเพรสซิ่งจากแดนหน้าก็ไม่ได้เป๊ะทุกจังหวะเหมือนเคย แต่เชื่อไหมว่าอาร์เซน่อลก็ยังหาทางเจาะลึกๆไม่ได้เหมือนกัน แถมบางทีหงส์แดงอาจจะจงใจให้เป็นแบบนั้นด้วยซ้ำ เพราะหลายครั้งที่ทีมได้บอลคืนมา มันกลายเป็นจังหวะสวนกลับ และโอกาสลุ้นแบบมีคุณภาพทันที พูดตรงๆ แผนของลิเวอร์พูลวันนี้อาจจะเรียบง่าย อยู่ในเกมให้นานที่สุด แล้วรอจังหวะเด็ดๆ เพื่อตัดสิน ซึ่งท้ายที่สุดมันก็ work จริง เพราะประตูสุดสวยของโซบอสไลคือคำตอบทั้งหมด อีกจุดที่น่าชมคือการแก้เกม การเปลี่ยนตัวของอาร์เน่สล็อตถือว่าเข้าจังหวะและมีผลทันที นักเตะสดๆ ลงมาสร้างความแตกต่าง เติมพลังจนทีมปิดเกมได้อย่างที่หวัง พอจบเกมนี้ หัวหน้าหงส์แดงเดินเข้าช่วง พักเบรกทีมชาติแบบยิ้มออก เพราะไม่ใช่แค่ได้ สาม แต้ม แต่คือการแสดงให้เห็นว่า ต่อให้โดนคู่แข่งเล่นหมากตัดกำลังลิเวอร์พูลก็ยังหาทางชนะได้อยู่ดี